สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 32 ประจำเช้าวันอังคารที่ 20 เมษายนนะฮะ ก็ปรากฏว่าลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป 1-1 นะฮะ โดยที่เกมนี้ทีมเยือนหงส์แดงนำไปก่อน 1-0 จากซาดิโอมาเน่ยิงเข้าไปนาทีที่ 31 ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมครึ่งหลังเนี่ยเดโก้ยอเรนเต้ครับมงตีเสมอให้ยูงทองในนาทีที่ 87 ทำให้จบเกมแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลครับพลาดขึ้น top 4นะฮะหลังจากที่ทำได้แค่เสมอฮะตอนนี้ยังอยู่ที่ 6 เหมือนเดิมก็เก็บเพิ่มเป็น 53 คะแนนห่างจากเวสต์แฮมอันดับ 4 เนี่ย 2 คะแนนด้วยกันส่วนลีดส์ยูไนเต็ดก็ยังอยู่ที่ 10 ของตารางครับตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 46 คะแนนก็ยังถือว่าอยู่ในโซนปลอดภัยครับอาจจะไม่ได้ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปแต่ก็ไม่ต้องหนีตกชั้นแน่นอน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ที่ยิงไป 21 ประตู เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ 32 นะฮะ เช้าวันพุธที่ 21 เมษายนก็จะมีเชลซีเปิดบ้านเจอไบรตัน เช้าพฤหัสที่ 22 เมษายนมี 2 คู่ สเปอร์เจอเซาท์แล้วก็แอสตันวิลล่าเจอกับแมนซิตี้ ก่อนที่คู่สุดท้ายนะฮะในสัปดาห์นี้จะเป็นเช้าวันศุกร์ที่ 23 เมษายนเลสเตอร์ได้เล่นในบ้านเจอกับทางเวสต์บรอมนั่นเอง